คุณผู้ชมค่ะเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากคุณบอยศิริชัยค่ะ ได้มาโพสต์ถามแฟนๆแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมโดยบอกว่าใส่กางเกงยีนขาดๆนั่งไลฟ์สดฮ้องเพลงอยู่กองเฟียงคือเก่าสิมีคนเบิงบ่เนาะครับว่าซั่นพี่น้องค่ะสิมีคนเบิงให้คุณบอยศิริชัยบ่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าติดตามอยู่แล้วเนาะค่ะ อาจจะเคยเห็นคุณบอยศิริชัยก่อนหน้านี้นะคะ ที่นั่งดีดกีตาร์ฮ้องเพลงนะคะ พี่น้องค่ะ ให้พี่น้องฟังนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ นั่งอยู่หม่องกองเฟียงค่ะพี่น้องแล้วก็ร้องเพลงนะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ ในมุมนี้นะคะ ซึ่งทางคุณบอยศิริชัยเนี่ยก็อาจจะคิดถึงภาพบรรยากาศเก่าๆค่ะ ก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้ามานั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ที่เดิมเนี่ยบนกองเฟียงเนี่ยจะมีใครมาดูหรือเปล่านั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะจะมีไผมาเบิงเพิ่นบ่เนาะพี่น้องค่ะแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆค่ะ รวมถึงคุณแอนอรดีค่ะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์แบบนี้ทำเอาหลายๆคนเนี่ยตกใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่าอยู่ไหนกลับมาบ้านก่อนเอาแม่นหยังเนาะปานนี้อยู่สิก็ถามหากันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แม่นหยังเนาะค่ะพี่น้องหลายคนสงสัยได้นี่ค่ะพี่น้องค่ะบางคนนี่สงสัยกันใหญ่แล้วนะคะ ซึ่งบางคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะกำลังใจให้ทั้งคู่กว่าจะรักกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเด็กชายผู้กันว่าซั่นพี่น้องค่ะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะคิดถึงแค่ภาพบรรยากาศเก่าๆนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งความเป็นจริงแล้วก็คือ ที่เคยทำนะคะก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแบบแต่ก่อนสิมาเป็นหมอลำใจเกินร้อยได้เนาะกว่าสิมีคนรู้จักบอยศิริชัยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนก็คือนั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงให้หลายๆคนฟังอยู่บนกองเฟียงอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาพบรรยากาศแบบผู้บ่าวไทบ้านแต่เก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อาจจะคิดถึงนะคะคุณผู้ชม ซึ่งหลายคนก็ร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ โดยบอกว่าภาพเก่าที่จำได้ตอนใหม่ๆไลฟ์สดกับยายวึ่ง ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดใหม่ๆ แล้วทำคอนเทนต์กับยายวึ่งอันเก่าๆ พี่เห็นตั้งแต่แรกๆกว่าจะมาได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แต่น้องบอยทำมันได้สุดยอดมาก พี่ภูมิใจกับน้องจริงๆด้วยค่ะ สุดยอดสู้ๆต่อไปนี่นะคะ กว่าจะผ่านมาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะกว่าจะมีคนหลายคนเนี่ยรู้จักคุณบอยศิริชัยกว่าจะมาเป็นหมอลำใจเกินร้อยนะคะกว่าสิมีแฟนคลับ FC บ้านฮักหลายปานนี้นะคะพี่น้องค่ะโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆค่ะส่วนบางคนเนี่ยก็บอกว่าเบิ่งคือเก่าเพราะความฮักน้องบ่ไปใส่ครับนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บอยคนเก่ากับบอยคนซุมื้อนี้ยังคงความหล่อคือเก่าต่างกันแน่ก็แค่เสื้อผ้าที่สวมใส่เท่านั้นครับ ดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะคะลูกชายพี่น้องค่ะหลายคนเข้ามาให้กำลังใจกันหลายคักแฮงค่ะพี่น้องค่ะโดยที่แฟนคลับหลายท่านก็ร่วมให้กำลังใจส่วนมากก็ไม่ได้สงสัยอะไรเยอะแยะหรอกค่ะคุณผู้ชมจั่งใดเราก็ร่วมให้กำลังใจกันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สมัยแต่กี้เนาะค่ะพี่น้องก็ใส่กางเกงขาดเข่าจั่งซี้เนาะค่ะนั่งร้องเพลงเป็นแบบว่าไทบ้านนะคะพี่น้องค่ะบนกองเฟืองโอ้โฮได้บรรยากาศแบบไทบ้านบ้านเราเลยนะคะขอนแก่นสารคามจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้โฮสุดยอดจริงๆนะคะหลายคนคิดเห็นนะคะคิดเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆโอ้โฮสู้มาเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสู้มาหลายคักปานใดเนาะค่ะกว่าสิมีคนรู้จักคุณบอยศิริชัยค่ะพี่น้องค่ะไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะกว่าสิสร้างชื่อสร้างเสียงกว่าสิมีบ้านมีรถมีคนรู้จักมีวงหมอลำเป็นของเจ้าของบ่แม่นเรื่องง่ายอีหลีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณบอยศิริชัยต่อไปนะคะ ส่วนแฟนคลับหลายท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นเหมือนกันค่ะโดยบอกว่าคิดถึงบรรยากาศนี้มากๆเลยนะคะติดตามบอสมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถึงจะมีลูกมีเมียแล้วก็กลับมาแต่งชุดแบบเก่าๆก็ยังดูดีเหมือนเดิมครับนะคะรักนะรักทั้งสองทั้งน้องแอนแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยนะคะคุณบอยศิริชัยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริงๆค่ะบางคนเป็นแฟนคลับมานะคะเห็นเขาพัฒนามาเรื่อยๆจนว่ามีครอบมีครัวนะคะพี่น้องค่ะก็ยินดีด้วยมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามทั้งคุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยศิริชัยรวมถึงน้องเพชรน้องพลอยเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้แบบโอ้โฮน่ารักจริงๆเลยค่ะเป็นครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูกสองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงในการเตรียมเปิดฤดูกาลที่ 9 ของหมอลำใจเกินร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะกำลังเคลียร์ทุกๆอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงชุดการแสดงนะคะของแดนเซอร์เอยของศิลปินเอยนะคะคุณผู้ชมค่ะกำลังเคลียร์เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมอีกอย่างนะคะเข้าสู่ฤดูกาลที่ 9 แล้วเนี่ยทางคุณบอยศิริชัยเนี่ยไม่ทำแบบธรรมดาแน่นอนนะคะต้องอลังการมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นอหย่างที่พลาดบ่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้องติดตามให้ได้ระหว่างที่รอนะคะแล้วก็วันที่เปิดฤดูกาลถ้าใครว่างคุณผู้ชมค่ะต้องไปให้ได้ค่ะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีที่9ก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวเป็นปีเงินปีทองแบบ สุดๆเลยนะคะ พี่น้องขาเพราะฉะนั้นแล้วพลาดบ่ได้สิ้นเดือนกันยายนนะคะ คุณผู้ชมขาส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่นั้นนะคะ ต้องรอติดตามกันอีกทีค่ะสำหรับการเปิดวงของหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 9 งานนี้บอสบอยศิริชัยจัดเต็มจริงๆค่ะ เปลี่ยนทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆ แม้กระทั่งรถนะคะ รถพัดลมนี่ก็เปลี่ยนเป็นรถแอร์ทั้งเบิดนะคะ ทุกอย่างขายออกเบิดค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ซื้อใหม่นั่นเองค่ะบ่อลังการจังได้พี่น้องค่ะเปลี่ยนใหม่เบิดเลยเด้ซื้อใหม่เบิดเลยนะคะ พี่น้องค่ะต้องรอลุ้นค่ะพลาดไม่ได้จริง ๆ เลยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ทางแฟนคลับ FC บ้านฮักก็ยังให้กำลังใจทางคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีเป็นประจำเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะสำหรับคุณแอนอรดีนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเดินวงนะคะสำหรับอรดีแบนด์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะวันที่ 21 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทางคุณแอนอรดีด้วยนะคะ ที่งานประเพณีประจำปีครั้งที่ 40 ค่ะ แห่เทียนเข้าพรรษานะคะ บริเวณถนนหน้าตลาดป่าหวายนะคะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กับคุณแอนอรดีนะคะ วันนี้ค่ะ ไปเจอกันได้นะคะที่ราชบุรีนะคะ วันนี้ไปไกลเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็วันนี้นะคะยังไงก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณบอยศิริชัยก็น่าจะไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะถ้าว่างคุณบอยบอกว่าไปด้วยตลอดนะคะ คุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทางคุณแอนอรดี แล้วก็คุณบอยศิริชัยต่อไปค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆ แบบนี้เสมอละกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้ค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อน ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ